สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมมีข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปมาส่งต่อ 7 เรื่องด้วยกันนะครับ จากการโพสต์ของแม่เพ็ญและน้องลีโอเริ่มจากความน่ารักของน้องก่อนนะครับเป็นโพสต์เมื่อวานที่ผ่านมาน้องโพสต์ไว้ดังนี้แค่รอยยิ้มเล็กๆก็เปลี่ยนโลกของคุณได้รอยยิ้มเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งดีๆทุกสิ่งมันจะช่วยให้คุณสร้างโลกที่ดีในรอบตัวทั้งมิตรภาพความรักรวมถึงร่างกายของคุณด้วยเห็นไหมล่ะแค่ยิ้มก็มีแต่ข้อดีวันนี้ก็เริ่มยิ้มแฉ่งกันได้แล้วนะก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโพสต์นี้ไปต่อที่ภาพนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องกำลังมุ่งมั่นเป็นอย่างมากกับการออกกำลังกายเพื่ออยากจะให้มีความพร้อมตลอดเวลาสำหรับการร้องเพลงและมีสุขภาพที่แข็งแรงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอีกหนึ่งเรื่องของน้องลีโอนะครับต่อมาเป็นข่าวสารจากทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่น้องลีโอนำมาโพสต์ไว้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับ FC แฟนคลับน้องลีโอและน้องโฟกัสกับงานนี้ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์แจ้งแฟนมิตรมีข้อความว่ามาตามเสียงเรียกร้อง Meet and Greet ลีโอโฟกัสวันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 นี้บัตรราคาเริ่มต้นที่ 2,500 บาทรับจำนวนจำกัดสถานที่ติดตามรายละเอียดในเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดสนใจลงชื่อใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ #ยุ้งข้าวเรคคอร์ดลีโอโฟกัสน้องลีโอก็ได้มีการเชิญชวนด้วยนะครับว่ามาสนุกด้วยกันเยอะๆนะครับและล่าสุดแม่เพ็ญมีอัปเดตเรื่องนี้ว่าสนใจทักแชทแม่เพ็ญแม่น้องลีโอก่อนวันศุกร์นี้นะคะจะรวบรวมให้ค่ายยุ้งข้าวนะคะใครจองกับแม่เพ็ญแล้วไม่ต้องทักจองทางเพจยุ้งข้าวแล้วนะคะข้อมูลจะสับสนกันค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนไปอัปเดตที่แม่เพ็ญต่อเลยนะครับโพสต์นี้ผมถือว่าเป็นข่าวดีแสดงว่าน้องมีงานทั้งอาทิตย์แม่เพ็ญมีโพสต์ว่าคุณครูครับลากิจทั้งอาทิตย์นะครับและอีกหนึ่งโพสต์ที่ต่อเนื่องกันนะครับมีข้อความว่ามานั่งเล่นทั้งอาทิตย์เลยชิลมากก็แสดงว่าน้องลีโอกำลังมีงานต่อเนื่องแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับก็รอติดตามดูกันต่อไปนะครับส่วนเพลงใหม่ของน้อง 23 นี้แล้วนะครับกับเพลงมาลัย FC แฟนคลับทุกท่าน ถ้ารักน้องต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันส่งให้เพลงนี้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะครับสำหรับคิวงานในวันที่ 23 นี้น้องมีถ่ายรายการไมค์หมดหนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้แม่เพ็ญแม่น้องลีโอ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ